โอเค อ้าว ไอ้มัมโดนกูมึงอยู่ไหนเนี่ยแล้วทำไมตัวมึงขึ้น error วะ <laughs> นี่ไงเล่นเกมกับเพื่อนเลย ใช่ไหมมัม
กูฟังว่า ฟังหาย
ฮะ
ใครกล้ากู กูฟังกูหาย
อะไรนะ
กูฟังกูหายใครฆ่ากูวะ แม่งตัวแม่ง
โกนี่แหละ <laughs>
อย่างเงี้ยแม่งหินไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูอะ
แป๊บหนึ่งเพิ่มเสียงให้ก่อน เดี๋ยวคนดูไม่ได้ยินเลยน้อง <laughs> ฟันเลยแล้วไปตัวมึงขึ้น error วะโดนมีดเซียจีโอกู ไหน มันมีปืนน้ำแข็งป่าวะ กูบอกเลยฮาไอ้เหี้ย ปืนน้ำแข็ง เฮ้ย มันมีปืนน้ำแข็งป่าวะ ใครมันลง mod โคคุชิโบมาวะ เอ้ยใครมันลง mod โคคุชิโบมา ไม่มีปืนน้ำแข็งเอออ้าวงั้นเจอเมจิกวิงกู เดี๋ยวนะเมาส์ทู มึงเจอกูคาถา Windows สิบ ไอ้เหี้ยแบบหนึ่งกูเลือกคาถาอยู่ ไอ้เหี้ยแบบหนึ่งดิกูเลือกคาถาอยู่ แบบหนึ่งไอ้เหี้ยหมากูเลือกคาถาอยู่ไอ้หมากูเลือกคาถาอยู่ อ้าวไอ้สัส ไอ้เหี้ยหมากูเลือกคาถาอยู่ ไอ้เหี้ยมึงยืนนิ่งๆดิ โดนเลยอ้าวกูยังไม่ได้กดเลย
ไปเหี้ย กูจะกระชังเนี่ย
ใจเย็นๆดิใจเย็นใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน นี่อย่าลง Windows เลย เกิดอะไรขึ้นวะ จอฟ้าอ้าว ไอ้หม่ำจอฟ้า
ฟ้าไหมล่ะ อือฮึ
มึงเลิกยิงกูดิ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีคาถาอะไรบ้างวะ อืม อืมอืม อืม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  ไอ้หม่ำจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกูยิงไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ จอมึงอะ
ไอสัตว์ โอ้ยเด็กเหี้ย
จอฟ้าไปดิ
เออหยุดมันโหลดนานเพื่อนอย่า มันโหลด
อ้าวมึงเจอคาถากูเอาบนตะกดับอะ
อย่าเล่นคาถาจังไร คาถาจอฟ้าได้แต่อย่าเล่นคาถาจังไรอย่างนั้นก็พอ
คาถาอะไรเอาบนตะกดับว่า
ไม่อะไรที่มันน่ากลัวกลัวน่ากลัวอย่าอย่าหาเล่นเล่นพ่องตายแม่หายตูดเลย
อะไรวะ Windows สิบเหรอ
บอไซแม้สูบอไซ
ตะกี้เหรอเอาบันดาดาว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อก็บอกไว้เฉย
เออก็ถ่ายเลยนะกูอยากหาใช้กูทึบแน่ต้องใช้จริง
เอาบันดาดาว่านี่ไงเฮ้ยไม่เป็นไรเออสนุกแล้วแหละ โดนกูมึงอ่ะ ไม่ไง
ไอ้เด็กเหี้ยคาถาลูกโม่กูดู
นี่อ้าวมึงก็หาลูกโม่กูเหรอแล้วกู lightsaber ไอ้น้อง จริง จริงมึงจะไปไหน ไอ้เหี้ยแล้วเมาส์มันไวยังวะ เอาตกโดน เหนียวกันกู ตายเลย
โอ้ย
โดนเหนียวกันกู อยู่ไหน โอ้ย เฮ้ยปล่อยมันสามแฉก อ้าวเสียงน่ารำคาญว่ะ เจอโรเบิร์ต อยู่ไหนมึงอ่ะเฮ้ย เฮียเย่แล้วแหละไอ้น้องอยู่ไหนของมึงวะ เอ้ยไอ้มัมมีอะไรให้ดู มีอะไรให้ดูไอ้มัม
อืมอืมอืม
ไอ้เหี้ยคุณรีบใครโดนแม่ด่าวะ
น้องโดนด่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเฮ้ยมึงเจอรถกูแน่ นี่ไง อ้าว ไอ้หม่ำมึงเห็นรถกูไหม มึงเห็นรถกูปะเนี่ยรถคันเนี้ย เห็นปะ
เห็น
สุดโหดเลย เฮ้ยมึงเริ่มจริงก่อนขอลองก่อนมันทำอะไรได้วะมันอาจจะเป็นขีปนาวุธก็ได้นะ เฮ้ยขับได้เออ เดี๋ยวนะ control เอา กดเข้าไปก่อน กด control เลย ไม่รู้ว่ามันทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย เอ้ยขนมปงนี่หว่าแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยขับก็ไม่ได้หรือได้วะ
ไอ้ ไอ้วุฒไอ้วุฒ
ว่า
เดี๋ยวสร้างใหม่อีกทีนึงได้ปะกูเผลอถอดหูฟังแล้วกู มันไม่ได้ยินเสียงเฮียเลยอะ
เออดิ disconnect เลย โอเค มาแหละไอ้น้อง รอแป๊บหนึ่งรอ คุณหม่ำจอยเกมอยู่นะครับรอคุณหม่ำจอยเกม ฉายาไอ้หม่ำคือไอ้จก หม่ำจกมกไอ้น้อง หม่ำซกมกไอ้เหี้ย เออเจอแล้วแหละซก ฉายา ไม่มีพิเศษกูเรียกไอ้โจ๊กแทน จะหลุด
มีน้องแหม่มไหมน้องแหม่มเนี่ย
เอ้ย น้องแหม่มเออ
โอเคมาแล้วมาแล้ว
กูกำลังกดจอเข้าไป
เสียงมาละ
รอน้องแหม่ม
เดี๋ยวเรียกทืบมึงอะน้องแหม่มอะ
เอ้ย น้องแหม่มโซโนเลย เรียกไอ้หม่ำดีกว่า น้องแหม่ม น้องหม่ำแบบภาษาใต้น้องแหม่ม พูดแบบ ไอเนี่ยอะไรวะ เสียงหลงน้องแหม่ม น้องน้องหม่ำใครมันน้องแหม่ม แล้วเมื่อไหร่มันจะเข้าเกมว่ากูว่ากูรู้ซาร์ดมานานแล้วนะ ตัดเลย ว่าแล้วมันรู้สตาร์ทนานไอ้หม่ำมันทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยหม่ำมึงทำต้นตีนอะไรมึงเนี่ยอย่างนี้กูจัดการเลยแหละ จัดการไม่ได้เออ
ได้ใช้ได้กูใช้อยู่นะ โคตรแหลกเลย ทิ้งมันเลย
ตายกันให้หมด
เอาทิ้งแล้วโคตรแหลกเลย
มึงกดแซดลบไปให้หมดเดี๋ยวนี้เลย
ลบทิ้งหมดแล้ว
กดแซดดิ
เออหมดแล้วไงเออ
<laughs> กูบอกให้กดแซด
กูบอกว่าที่ขวากด
อ้าวคลิกขวาเลยเดี๋ยวมึงเจอกูกระดาษวินโดว์สิบไอ้สัส
ขวาครับ
<laughs> มึงหยุดดิ เจอมาคันลอบ นี่ไง
ควาย
<laughs> โดนมาคันลอบกู มึงอยู่ไหนอ้าว เลือดละเจ็ดสิบสองน่ะ เฮ้ยระดับค่าแล้วอ่ะอืม มึงคอยพูดจบกว่าที่ขอเวลาโม
ในในโมอะไรโมมาโมมา
มึงเจอกูไอ้ควายเอ้ย มึงอยู่ไหนโดนไมค์ครับกู นี่ไง นี่ไงไม่ล่ะมึงเจอไทเทนกู ปิ้ว ปิ้ว <laughs> ปิ้ว ขอขุด
อ่ะกูจัดให้เลยดีเวอร์
ขอขุดแร่หน่อย ขอขุดแร่ <laughs> ขอขุดแร่ อ้าวมึงเจอกู โจโจ้ เฮ้ยแยกคาถาร้อยล่างเออ อะไรกันเนี่ย อ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรนะจอกูแดง เอาตายเลยโดนโจโจ้ จีสแตนกันนะ ไลสแตน แอล ซี เอส
สแต็ก
โดนสแตน เฮ้ย เฮ้ยเอา กระจอกเลยปืนกระจอกเดี๋ยวนะ
เอ้ยเดี๋ยวมัน
ไป
ไม่ดิกูมาคุยกับมึงอย่างนั้นมึงข้างๆไว้ เดี๋ยวกูซื้อโค้กให้พี่กู
โจรกูแน่ระหว่างมึงไม่อยู่ เอ้ยเนี่ยการยิงไม่ถึง
อือ
แต่กูถึงไง
มึงอ่ะ มึงใช้คาถา อะไรที่มึงไม่รู้อ่ะที่มึงจะเราจะลองอะไรกูไปก่อน
โดนกูดิ
ตอนนี้อิสระแล้วมึงกลับไปมึงอย่าใช้มึงใช้มั่ว กูจะทืบมึง
โอเค เดี๋ยวตัดไปก่อน โอเคตอนนี้พี่หม่ำกลับมาแล้วเจอกูแน่ อีทิลิตี้เลยโดนบูมเมอร์กูไอ้ มันอ้วกใส่กู มันอ้วกใส่กู หม่ำช่วยด้วยมันอ้วกใส่กู
กูไม่อ้วกแล้ว
<laughs>
กูไม่อ้วกแล้ว
เออ เดี๋ยวมึงเจอกู มีปืน Modern Warfare แต่งปืนดิ นี่ นี่ laser tag มัส ไอ้เหี้ยกูแต่งปืนอยู่ อะไรวะ นี่ติด red dot stock เฮ้ยมันกลายเป็นปืนอะไรเนี่ย สรุปแม่งปืนไม่มีเสียงเออลองเลยเอ้ย one shot เออมี flashlight flashlight ไอ้น้อง เอ้ยมึงเปลี่ยนอวตารที่กูมองไม่รู้เรื่องเลย มึงกด C ค้างก็ Player Model นะนี่ แล้วก็เลือกตัวละคร นี่กูเป็นโปรบุรี เอ้ยมึงเลือกยังเนี่ยมึงเลือกยังอะ เลือกแล้วให้กูฆ่า
เรียกแล้วมึงข้าม เออ
ไหนดูดิเฮ้ยตัวเปลี่ยนนี่ไง <laughs> ยิงได้ยิงง่ายขึ้นไอ้น้อง นี่ไงโดนกูดิกูแค้น หนึ่งนะ มีปืนเล่นสนใจวะ อ้าวกูเด้งเลย อินสติงเวท อะไรอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮียหมามันเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะกลางกันนะเขตเออ
ผมแบนไว้คือเอ็กซ์รับ
นานเบียวแล้ว
อ้าว โอ้รัวหมัดรัวหมัด
เฮ้ย walk speed run เออเฮ้ยแล้วกู walk speed run เออ เฮ้ยแล้วหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ ตายแล้วไอ้น้องมึงฆ่ากูที ไอ้หมาฆ่ากูดีกูหยุดไม่ได้
มึงก็มาหากูดิ
มาเร็ว ฆ่ากูที เฮ้ยมันไปเองอะมันไปเองอะมันไปเองอะแย่แล้วแหละมึงใช้ปืนฆ่ากูดี
อ่ะอยู่ใกล้ๆกูไว้
เอ้ยเดี๋ยว
อ่ามาหากู
หายแล้วนี่หว่า
มาหากู
หายแล้ว โดนกูหลอก อ้าวยิงไม่ตายอ่ะยิบหายแล้ววิ่งเลย What the fuck อะไรวะอ้าวตายเลยโดนเลย เอ้ย ไอ้ยี่หมามึงมึงมึงเว้ยมึงเอ้ย
ไม่ได้เกิดแล้ว
มึงนะไอ้หมามึงหยุดก่อน หยุดก่อน เจอรถกู เอ้ยรถแม่งอยู่ไกลเกินเอารถตรงนี้ดีกว่านี่ไง control เลยไปเลยเจอกันไอ้น้อง ไอ้หมาหมากูไม่เจอหรอก กูเห็นใครมาตามหลังกูบ้างออกรถเลย ทำไมเลือดมึงเยอะจังวะ เอ้ยโทมัส โทมัสไอ้น้อง ขับได้ปะวะ ลองดูดิ <laughs> มีเสียงเออ ไม่ขับไม่ได้เออมีเสียงเลยขับไม่ได้เออ <laughs> รู้แหละ ไอ้มัมมึงไปลงมอดมาเพิ่ม โอเค พิมพ์มัม <laughs> นี่ก็ต้องจบกันไปแล้วแม่งเหมือนเป๊ะเลยว่ะ <laughs> เออ
กูต้องจับดิ
ไปแล้วแหละ